นิ่น สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่โครงการ JW Suite ค่ะ โครงการนี้นะคะตั้งอยู่บนถนนโชคชัยสี่ อยู่โชคชัยสี่ซอยยี่สิบนะคะ ต้องบอกว่าที่เนี่ยห้องใหญ่มากๆเลยใช่ไหมคะ
อืม ใช
ห้องให่ญ่ถึงขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตรค่ะ แล้วก็เป็นแปลนแบบหนึ่งห้องนอนแยกเนาะ
อืม
แล้วโครงการนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เท่าไหร่คะคุณพงษ์
ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง
ใช่คือถูกมากๆ แล้วก็สามารถเลี้ยง
ใช่
น้องๆได้ด้วยนะคะ
ใช
วันนี้เรามาคู่กับน้องนินนินนั่นเอง่นี
่ ใช ครับผมนี่พระเอกของเราวันนี้นะครับ
่
น้องนินนิน
ใช่ เดี๋ยวยังไงเราจะพามาชมห้องกันอีกทีหนึ่งนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราพามาดูรายละเอียดตัวห้องกันนะครับ โดยที่ห้องนี้นะครับ อย่างที่น้องแป้งบอกไปนะครับ ว่าห้องมีขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบแปด ตารางเมตรนะครับ แล้วก็ห้องเนี่ยแบ่งเป็น สี่ ส่วนด้วยกันนะครับ ก็มีส่วนห้องนั่งเล่นนะครับ ส่วนห้องนอน มีส่วนห้องน้ำ แล้วก็มีส่วนระเบียงนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูรายละเอียดโซนแรกกันเลยน้องแป้ง ก็คือเป็นโซนของ
ค่ะ ห้องนั่งเล่นใช่ไหมอืม
ห้องนั่งเล่นใช่ จริงๆ เดี๋ยวเราพามาดูที่โซนโซฟาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับไปดูทางประตูหน้า
อ่า
ตรงนี้ก็จะมีโซฟาให้นะครับ เป็นโซฟาสองที่นั่ง
โหจริงๆนั่งสามคนยังได้เลยนะคะเนี่ยกว้างมากเลย
ใช่
นี่นินนินก็นั่งด้วยได้เนาะ
ใช่ นี่นินนินก็นั่งได้ ถือว่า สามคนพอดีเลย
ใช่ คือสามคนสี่คนยังได้เลย
ใช่ แล้วตรงด้านหน้าของเราน้องแป้งก็คือจะเป็นโต๊ะกลางนะครับ
อืม โหโต๊ะนี้แข็งแรงมากเลยนะคะคุณภาพดีมาก
แข็งแรงแล้วก็ดีไซน์ ดีไซน์สวยด้วย แล้วก็ใหญ่
ใช่ ดู modern มากๆเลย
ไม่ต้องกลัว ใช่ครับ แล้วก็ตรงข้ามของผมก็คือจะเป็นชั้นวางทีวีนะครับ
อืม
built-in เป็นยี่ห้อคอนเซปต์นะครับ รวมถึงทีวีที่เราแถมให้เนี่ยก็เป็นสมาร์ททีวีด้วยขนาด้ถึง
โอ
สี่สิบ นิ้วเลย
ดู Netflix YouTube ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ได้เลยใช่ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องดูแบบต่อสายเคเบิลและดูผ่านอินเทอร์เน็ตเอา
โอ้โห เลิศมากๆเลยค่ะทุกคน เนี่ยก็คือแบบนั่งอย่างนี้คือมันก็ไม่ไกลไปไม่ใกล้ไปเนาะกำลังดีเลย
ใช่ ใช่กำลังดีเลยแบบ แล้วก็ถ้าเกิดมาเล่นเกม PlayStation นี่คือสนุกเลย
ของโปรดเลย
<laughs> แล้วก็
เอ๊ะ
ตรงนี้ครับ ทางกำแพงเนี่ยมันจะมี ลวดลายนะครับที่ทางผู้ออกแบบเนี่ยได้ออกแบบแล้ว
อืม
โดยใช้วัสดุเนี่ยเป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ นะครับ มาตีเป็นกรอบนะครับ ทำให้ห้องเนี่ยมันดูมิติมากขึ้น
ไม้ตัวนี้นี่เขาบอกว่ามันดีมากเลยใช่ไหมคะ
ดีไม้ตัวนี้ก็คือว่าคุณภาพเนี่ยมันเทียบเท่ากับ ผนังจริงเลยนะครับ ถึงจะเป็นไม้ก็ตาม มันเป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ ก็คือจะคุ้ณภาพดีเลย
โอ เลิศมากๆเลย แล้วมีไฟอะไรประดับตกแต่งด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ ใช่ ก็คือว่าทางคนออกแบบเนี่ยเขาออกแบบว่าเผื่อตอนกลางคืนเนี่ยอยากจะเปิดไฟดวงเล็กๆ ก็สามารถเปิดได้ตรงไฟเนี่ยครับมันจะมีไฟด้านบนนะครับเป็นไฟ
อ๋อก็คือเราส่องเอารูปเรามาส่องได้เลยเนาะแบบติดรูปเราได้เลย
สองภาพ ใช่เผื่อว่าใคร อยากจะเปลี่ยนจากรูปนี้นะครับที่เราแถมให้เนี่ยเป็นรูปตัวเองเนี่ยก็เปลี่ยนได้นะ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งตรงข้ามนะครับ ยังอยู่ในโซนห้องนั่งเล่นอยู่เนาะแป้งเดี๋ยวไปดูตรง
ไป นินนินไปเร็ว
ข้าม ด้านนี้นะครับจะเป็นโต๊ะนะครับ เป็นโต๊ะกินข้าวเนาะ สามารถนั่งได้สองที่นั่งเลย เพราะว่ามีเก้าอี้มาให้สองตัว
ใช่ แล้วคือขนาดก็แบบใหญ่เนาะ
ใช่กำลังกำลังดีเลยใช่ครับแต่ว่าจริงๆอ่ะเอามาทำอย่างอื่นก็ได้นะ
อืม
หมายถึงเอาใช้วางของหรือว่าเอาไว้ทำงานก็ได้
อ๋อแบบเดินเข้ามาแล้วก็วางกระเป๋าแล้วก็แบบไปโซนอื่น่เนาะ
ใช ใช่ครับ ก็ถือว่าดีเลยเพราะว่ามันอยู่ทางหน้าทางประตูพอดี เข้าห้องมาก็วางของได้เลย
อืม เลิศมาก
ใช่ แล้วเดี๋ยวพาไปดูตรงหน้าประตูกันนะครับ
ไหนอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือ digital door lock อย่างดีเลยเป็นหมื่นนะครับ
อืม
โดยที่ความล้ำของมันเนี่ย รู้ไหมมันเป็นยังไง
มันใช้อะไรได้บ้างดีกว่า
เออมันมันล้ำตรงนี้ก็คือว่า
ไหน present หน่อย
digital door lock ตรงเนี้ยครับ มันสามารถ
ไหนโชว์โชว์
เอ่อใส่รหัสก็ได้ นี่รหัส แล้วก็ใช้คีย์การ์ดเปิดก็ได้
อืม
ใช้บลูทูธจากมือถือเปิดก็ได้นะครับ ใช้ลายนิ้วมือก็ได้ รวมถึงสุดท้ายเนี่ยก็สามารถใช้กุญแจนะครับ เปิดได้เหมือนกัน ก็เรียกว่าล้ำมากๆแล้วก็
อืม
ราคามันแพงมาก
อ๋อเหรอแล้วตัวนี้มันคืออะไรอะคะอันเนี้ย
ตัวเนี้ยมันคือ deadlock นะครับ สมมุติว่าใครเนี่ยมีกุญแจหรือว่ามีเอ่อรหัสคีย์การ์ดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราสามารถล็อกตรงนี้ได้เลย ก็คือคนที่รู้ password หรือว่ารู้เอ่อลายนิ้วมือที่เคยลงทะเบียนไว้จะมาเปิดเนี่ยก็เปิดไม่ได้เลย เพราะว่าเราล็อกตัวนี้ไว้แล้ว
คือห้ามใครเข้ามายุ่งกับฉันอะไรอย่างงี้เนาะ
ห้ามใครเลยใช่ คือคนที่แบบว่าไม่ต้องการให้ใครเข้ามาในห้องนี้อีกแล้วก็สามารถล็อกตรงนี้แทนได้เลย
<chuckles> อืม ถือว่าปลอดภัยมากๆเลยนะคะเรื่องความปลอดภัย่อะไรอย่างงี้
ใช ปลอดภัยมากเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูโซนห้องนอนกัน
ไปกันค่ะ
ไปครับ
มากันถึงโซนห้องนอนแล้วนะคะก่อนจะเข้าไปที่โซนห้องนอนเนี่ยเรามีประตูกระจกกั้นห้องให้ด้วยค่ะ
อืม แบบไหนอ่ะ
นี่แบบนี้เลยเดี๋ยวแป้งจะปิดโชว์ให้ดูคือมันเป็นประตูกระจกสามบานนะคะทุกคน
อ๋อ อ๋อครับ
นี่แล้วก็ล็อกได้จากในห้องนอนเนาะถ้าเกิดอยู่ข้างนอกก็คือต้องมีกุญแจถึงจะไขเข้ามาได้เนี่ยมันก็จะประมาณนี้เลย
อืม
คือเรียกได้ว่าแบบ
เปิดได้สองฝั่งด้วยใช่ไหม
เปิดได้สองฝั่งเลยคือแบ่งสัดส่วนได้ชัดเจนมากๆเลยค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วในห้องนอนของเรานะคะหัวเตียงก็คือจะมีผนังบิ้วเหมือนเดิมเลยเป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ เนี่ยแหละค่ะ
อืม สวยมากเลย
คือมันจะไม่ชื้นด้วยนะไม้ตัวเนี้ยไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องเชื้อราอะไรพวกนี้เลยค่ะแล้วเตียงนี่เราให้ขนาดใหญ่ถึงห้าฟุตเลยค่ะเป็นเตียงใหม่ฟูกใหม่เนาะและเตียงเนี่ยมินิมอลมากเลยเนาะ
อืม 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 ใช่มินิมอลมาก มันดูสไตล์แบบมูจิญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่นี่นินนินเราก็
ใช่ ในขณะที่นินนินยัง
<laughs>
กินเราก็จะอธิบายห้องต่อไป แล้วฝั่งตรงข้ามเตียงเป็นยังไงบ้างแป้ง
นี่เราก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้นะคะมีตู้เย็นไมโครเวฟต้องบอกว่าเป็นของใหม่ทั้งหมดเลย
อืม อืมเป็นของใหม่ใบรับประกันยังอยู่ในนี้เลยใช่ไหมครับ
เนี่ย ใช่ขนาด หกจุดสี่ คิว นะคะเป็นสองประตูเลยก็คือเป็นแบบ
อืม
no frost เนาะตัวนี้
ใช่ แล้วเป็นของโตชิบ้าด้วยก็คือว่าแบรนด์นี้มั่นใจได้เลยนะครับ
ใช่ของดีทั้งนั้นเลยค่ะแล้วก็เราจะมีโต๊ะตัวนี้เป็นโต๊ะทำงานนี่คือฟังก์ชันเยอะมากเนาะมีเก๊ะเก็บของให้ด้วยค่ะแล้วก็เนี่ยก็คือจะมีช่องเขาเรียกว่าช่องเดินสายไฟใช่ไหม
อืม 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 อ่า
ใช่เผื่อทำงาน
เอ๊ะแล้ว แล้วตู้เสื้อผ้าแป้ง
ตู้เสื้อผ้าก็มีให้ค่ะ แต่ว่าเราอาจจะมาตั้งตรงข้างๆทีวีอะไรอย่างนี้
อืม
เดี๋ยวจะมีเสริมเพิ่มเข้ามา
อ๋อก็คือว่ากำลังมาแต่ยังไม่มายังไม่มาเออได้ทำไมพื้นมันใหม่จัง
ใช่ เขาเปลี่ยนใหม่ค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ ตัวนี้เป็นกระเบื้องยางอย่างดีเลยนะ เขาเรียกว่ากระเบื้องยาง เอส พี ซี ค่ะ
อืมมันดียังไงอ่ะ
ตัวนี้นะมันจะกันน้ำกันปลวก แล้วมันก็จะไม่ลามไฟด้วยค่ะ มันจะไม่เหมือนลามิเนตเนาะ
อืม
บางทีเราทำแบบ
อ๋อ
เศษไฟร่วงลงไปอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะไหม้เลย
เผื่อใครสูบบุหรี่ใช่ไหมเออลามิเนตมันติดไฟ
ใช่แต่จริงๆในคอนโดเขาห้ามสูบบุหรี่
อืม
ใช่ ก็แบบเผื่อๆไว้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบถ้าน้ำหกอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวบวมเลย
อ๋อเหรอ
เพราะมันเป็นอย่างดีเลยค่ะ
อืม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 
นี่ แล้วก็ก่อนทางออกไประเบียงเรามีม่านให้ด้วย
โอเค
เป็นม่านสองชั้นกัน ยู วี นะคะ ชั้นนี้เป็นผ้าโปร่ง ก็คือจะบังสายตาเนาะ แล้วก็ชั้นในอ่ะจะเป็นผ้ากัน ยู วี กันได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อืมแสดงว่าก็คือแบบถ้าเกิดปิดม่านนี้ก็คือห้องมืดเลยถ้าปิดไฟ่ต่อไปเป็นโซนในห้องน้ำนะครับทางห้องน้ำของเรานะครับจะแบ่งเป็นโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งไว้แล้วนะครับทำให้การใช้งานของห้องน้ำนะครับถูกสุขลักษณะมากยิ่งขึ้นนะครับผมและในขณะเดียวกันนะครับสุขภัณฑ์ของเรานะครับยังเป็นของดีทั้งนั้นเลยนะครับจะเป็น
ใช
American Standard นะครับทั้งตัวโถนะครับแล้วก็ตรงอ่างล้างหน้านะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทางห้องเราเนี่ยก็แถมเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้ด้วยครับที่ระเบียงของห้องนี้นะครับจะมีขนาดใหญ่นะครับถึงสามตารางเมตรด้วยกันนะครับก็ถือว่าใหญ่เมื่อเทียบกับโครงการอื่นนะครับในขนาดห้องเดียวกัน ยี่สิบแปด ตารางเมตรนะฮะแล้วก็ระเบียงของเราเนี่ยทำตะข่ายกันนกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหานกมาขี้ใส่นะครับแล้วเนื่องจากห้องเนี่ยนะครับจะไม่มีพื้นที่บริเวณครัวนะครับทางระเบียงเนี่ย มันจะสามารถติดตั้งเคาน์เตอร์ครัวเพิ่มได้เลยนะครับรวมถึงสามารถใส่เครื่องซักผ้าได้ด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวต่อไปไปฟังสรุปห้องกันอีกทีนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากชมไปครบทั้งสี่โซนแล้วชอบกันไหมเอ่ย
พี่ชอบมากเลยที่นี่
อืม โครงการนี้นะคะพิเศษสุดๆเลยค่ะ เพราะสามารถเลี้ยงสัตว์ได้ทุกชนิดเลยนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ชื่อโครงการว่า JW Suite Condominium ค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่บนถนนโชคชัยสี่ค่ะ อยู่โชคชัยสี่ซอยยี่สิบเนาะ
ใช่
ทำเลดีมาก
ทำเลดีมากเลยเพราะว่าโครงการเนี่ยสามารถทะลุนะครับได้ถึงสี่ทางด้วยกันนะครับที่สำคัญก็คือรัชดานะครับลาดพร้าวเลียบด่วนนะครับแล้วก็ที่ไหนอีกแป้ง
วังหินค่ะ คือที่เนี่ยของกินเยอะมากออกไปหน้าปากซอยแบบเจอแต่ร้านนู่นร้านนี้ร้านนั้นเต็มไปหมดเลยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
คือมีแต่ร้านดังๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็โครงการนี้นะพิเศษสุดๆเลย คือเขามีทั้งฟิตเนสก็มีเนาะ แล้วเขามีสวนหย่อมแบบปลูกเขาเรียกว่าอะไรพืชผักสวนครัวด้วยเผื่อใครทำอาหารนะสามารถไปเด็ดมาประกอบอาหารได้นะคะ
ใช่
แล้วก็ยังมีรปภยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ใช่
แล้วก็มีคีย์การ์ดล็อกทางเข้าออกใช่ตลอดยี่สิบสี่
อืม ต้องเข้าออกใช่
ชั่วโมงเลยค่ะ
เรียกว่า safety ดีมากเหมือนกัน
ที่จอดรถก็มีแบบเพียงพอมากๆเลย
ใช่ครับ
ห้องนี้ขนาดกี่ตารางเมตรคะ
ยี่สิบแปดตารางเมตรครับใหญ่อยู่นะยี่สิบแปดตารางเมตรเลย
ใช่ ผ่อนเริ่มต้นแค่ สี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ครับ
เงินเดือนกี่บาทคะถึงจะสามารถเป็นเจ้าของห้องนี้ได้
ก็ เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนี่ยก็สามารถลองนะครับมายื่นสินเชื่อดูได้แล้วนะฮะ
ใช่ คือเงินเดือนแค่ หมื่นสองพัน อะก็เป็นเจ้าของคอนโดสวยๆแบบนี้ได้แล้วค่ะ ที่สำคัญคือเราก็มีเพื่อนอยู่ในห้องเพิ่มได้ด้ว่ยนะคะ
จริง ใช คือที่สำคัญเลยก็คือว่าคอนโดเนี่ยมันเลี้ยงสัตว์ได้
ใช่ คือเลิศมากๆเลย ยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามเพจของเราด้วยนะคะ ตามข้อมูลด้านล่างนี้เลย แล้วก็ใครสงสัยอยากประเมินวงเงินหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถทักมาได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็ลากันไปก่อนเนาะ
ใช่ เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนบาย
ได้เดี๋ยวจะไปหาของกินต่อข้างนอกคือของกินเยอะมาก
โอเคเดี๋ยวไปหาโชคชัยสี่ต่อ
ใช่ค่ะ บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายมินมินบ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็ว
มินบ๊ายบาย